สวัสดีครับพบกับน็อต AUTO LIFT TECH เหมือนเดิมครับผมคลิปนี้พิเศษมากๆครับลูกค้ารับรถนะครับ Alphard สามสิบเพิ่งรับสดๆร้อนๆเลยนะ วันนี้ครับเข้ามาติดตั้งนะครับ เพิ่มออปชันที่จำเป็นมากๆสำหรับ Alphard นะครับมาดูว่าเป็นอะไรนะครับแล้ววันนี้โอ้โหขอเชิญลูกค้าเข้ามาด้วยเลยดีกว่าว่าทำไมถึงมาติดตั้งที่ร้านเรานะครับเชิญลูกค้าครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับพี่อะไรครับเอ่ยพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ บอสครับ
พี่บอสเนาะ รู้จักร้านเราได้ยังไงครับเนี่ยพี่บอส
คือผมเนี่ยติดตาม
อ่า
คุณน็อตมาเห็นแบบว่าผ่านจอไปผ่านจอมาแบบเขาเป็นคนน่ารักมาก
อ๋อ พอได้รอยยิ้มบ้างไหมครับพี่
เฮ้ยชอบชอบสนุกแบบว่าดูที่เป็นขับมอไซค์ <laughs> ถ้าเกิดซื้อซื้อซื้อที่อินเดีย
อ๋ออ๋ออ๋ออินเดียอ๋อ
<laughs> ดีครับดูแล้วพอมาเห็นของจริงเนี่ยทุกคนทำงานแบบดูน่ารัก
ดีนะครับมีคิวให้พี่บอสวันนี้
ใช่รอนานอยู่แต่ว่ารอได้
เออว่า ได้ครับวันนี้บอสก็ทำอะไรบ้างครับพี่บอส
เอ้ยผมผมทำเยอะมาก ต้องบอกว่าทีแรกตอนผมมาเนี่ย
อืม
ผมจะติดแค่กล้องรอบคันกับจอครับ
ครับ
แต่พอมาเจอคุณบูมนะ
ครับ
คุณบูมก็จะเชียร์ไม่ได้เชียร์
ป้าป้ายา
<laughs> อันนี้ก็ดีนะครับพี่บอสอ่าอันนี้ก็ดีนะครับพี่บอส
อ่าอ่า ครับ
ติดไปติดโอ้ประมาณ สี่ห้า อย่างได้ครับแต่แต่ว่าทุกอย่างที่คุณบูมอยู่ที่นี่แนะนำเนี่ย
สี่ห้าอย่างแล้ว
ผมว่ามันใช้งานได้จริง
ครับก็จำเป็นหลักๆแหละ
ใช่ส่วนใหญ่ก็เป็นของที่ใช้งานได้จริง แล้วก็สวยงามด้วย
ครับ
ก็เลยตัดสินใจไหนๆมาแล้วมันถอดไปแล้วแล้วก็ติดเลย
อืม ได้ครับวันนี้พี่บอสติดจอของกล้องรอบคันนะครับของ Data System เดี๋ยวจะให้ดูก่อนว่าจอเดิมกับจอใหม่เราเปลี่ยนไปแล้วยังไง
โอ
อ่า
้
อันนี้คือจอเดิมนะครับพี่บอสเห็นปะขนาดจะเล็ก
อ่ะ อ่าอ่า
อันเนี้ยภาษาญี่ปุ่นไหมฟังขึ้นได้แบบน้อยมากๆใช่
ใช่ใช่ใช่ คือเปิดไปแต่เป็นเครื่องมันฟังได้แต่เก้าสิบขึ้นมา
อ่าใช่
อ่า
ฮาชิเมะมาชิเตะโดโซ
<laughs> เดี๋ยวโดโซนี้ขนม
อ๋อ โอเคครับอันนี้คือจอเดิมๆนะครับอันนี้คือจอที่เราเปลี่ยนใหม่เป็น
เออ
Data System Scion Plus พร้อมกล้องรอบคันนะครับ
อื ม
อ่า
ตรงรุ่นพอใส่ไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเหมือนเดิมๆ original เดิมๆมากๆนะครับ
อ๋อมันไม่บวมไม่ไม่บวมไม่อะไรออกมาเลย
ใช่ใช่มันจะพอดีแล้วก็สิบนิ้วด้วยครับวันนี้ชัดด้วย
เนียน อืมโอ้ยสิบนิ้ว
นะครับ เป็นจอ QLED
แล้วกล้องกล้องรอบคันก็ตรงรุ่นทุกจุด
ใช่นะครับเดี๋ยวผมมาดูพาพามาดูกล้องหน้าด้วยครับพี่บอสว่าเราติดตรงไหนนี่
อืม อยู่ไหนครับ
นี่เห็นไหมโอ้โห เหมือน original เลยเห็นป่ะว่าฝังไป
อ๋อแอบไปเลย
ใช่มันจะพอดีครับอันนี้คือคำว่าตรงรุ่นของ Alphard ก็ต้องเป็นแบบนี้
อ๋อไอ้นี่คือประกันรับประกันใช่ไหมครับติดไว้
นะครับ ใช่ครับรับประกันครับเดี๋ยวแกะออกด้วยครับ เดี๋ยวลงจะเดินไปเอง
<laughs> อ๋อ
นะครับตรงรุ่นอย่างนี้แล้วก็ด้านข้างที่เราก็เลือกแบบตรงรุ่นก็คือแบบเราไม่เจาะเลยกระจกด้าน
อ๋อ ใช่ใช่คือมันก็เข้ากับกระจังหน้าไปเลย
ใช่ปกติเขาจะต้องเอ้ยหาที่เจาะที่ยึดอะไรตรงนี้ไว้เนาะอันนี้ก็จะตรงรุ่นใส่ฟิตแบบคือถ้าไม่สังเกตก็ดูไม่รู้เหมือน clean ๆจากโรงงาน
อืมอืม ใช่ใช่ อ๋อ
นะครับ
เอออย่างนี้ดีอันนี้มันบันทึกตอนเราวิ่งด้วย
บันทึกรอบคันด้วยสี่มุมเลยนะครับ
คือบันทึกในที่นี้หมายความว่า
คือสตาร์ทรถปุ๊บบันทึกเลยเหมือนกล้องที่เราติดบันทึกหน้ารถครับ
อ๋อ นี่เราก็ไม่ต้องติดกล้องหน้าก็ได้
ของเดิม อ่าไม่ต้องติดก็ได้ครับนี่ของเดิมเราถอดออกมาปุ๊บแล้ว
อ๋อเป็นบล็อกเดียวกันเลย
ใช่ใส่เข้าไปปุ๊บแบบนี้เลยอันนี้ของเดิมครับพี่บอสครับ
อ๋อ
อันนี้ให้คืนมาด้วยนะผมไม่ได้เขียนว่า
อ๋อ อ๋อ <laughs> โอเคโอเค
โอเค
อ๋อ
อ่าแบบนี้แล้วก็ด้านข้างที่จะพาไปดูต่อครับพี่บอส
เอ้ยอันนี้อย่างนี้โอเคเลย
นี่ มาอันนี้ครับพี่คือคำว่าตรงรุ่น
มันจะไม่เจาะเห็นป่ะเราจะเปลี่ยนชุด
อืมอ๋อนี่นี่คุณบูมคุณบูมถือ
นี่เลย
อ่า
มาให้ดูแล้วนี่
ใช่อันนี้เดิมๆเห็นไหมเดิมๆจะไม่มีอะไรเลยครับ
ไม่มีรู
ต้องเจาะไม่ต้องอะไรเลย
ปกติถ้าเป็นรุ่นอื่นจะต้องเจาะเข้าไปปุ๊บ
มันจะขี้เหร่
ใช่แต่เอาผ่าเนี่ยปุ๊บพอดีเลย เห็นไหมเหมือนแบบออก
อ๋อเนียนกิ๊บ
standard ออกจากโรงงานเลย
สีเดียวกันเลย
สีเดียวกันเลยครับสีเดียวกันเลยอันนี้ part เบิกศูนย์เหมือนกัน ครับเป็น part แท้นะครับที่บอกว่าตรงรุ่นตรงรุ่นมันต้องแบบออกมาเหมือน
อ๋อ
original คล้ายๆเดิม องศามันองศาเดิมเลยครับอันนี้ถ้าอันนี้มันจะถูกซ่อนอยู่ข้างในเนาะตัวกล้องจะโผล่มาอย่างเดียวอ่าแบบนี้
อ่านึกออก อ่า
อ่าแบบนี้ครับ
โผล่มาจากหัวมัน
ใช่ เราก็จะเห็นระนาบตรงนี้พอดี นะครับ โอ้โหชุดแต่งสวยมากเลยว่ามีประตูดูดด้วย
ใช่
เวลาปิดมันต้องบัก
ไม่ประตูดูดเราต้องติด safety cut
มันคนละดูด
ประตูดูดคุณบูมแนะนำครับว่ามันเออคือเอาผาดเนี่ย
อ่า อืม
เดิมๆมันเนี่ยเวลาเราปิดประตูด้วยแรงปกติเนี่ย
ครับ
มันไม่สนิท
มันไม่สนิท
ใช่ก็คือมันมันน่าจะเป็น
คือพอรถมันคันใหญ่อ่ะ
โอ อี เอ็มจากโรงงาน
ลมมันดันดันเยอะครับดันดัน
ดำ อ๋อโอเคโอเค
ดันเยอะมันจะไม่ค่อยลงมันก็จะ
อ๋อ
มีคนแบบรอในรถหลับในรถเนี่ยเรื่องนี้ปึ้งสะดุ้งตื่นขึ้น
ปึ๊บ อ่า
ใช่ใช่
มา
ใช่เผื่อลูกเผื่อพี่วัดแอบหนีเที่ยวอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
ไม่ต้องปิดหยอดหยอดทั้งพอแล้ว
ใช่ใช่พอพอดูในคลิปแล้วก็มีรถให้ดูติดเอ้ยเขาท่าอันนี้ผมเชียร์เลย
ใช่ อ่า ใช่
ใครจะติดมาติดที่
ก็
จำเป็น
ตรง
นี่ได้เลย
ตรงคอนเซ็ปต์ตรงรุ่นเหมือนเดิมนี่ของเดิม
อ่าคอนเซ็ปต์นี่ของเดิมครับของเดิม
นี่ของเดิมตอนเดิม
อันนี้อันเดิมนะครับ
อ่า อ๋อ
ใช่ครับพออันใหม่เราใส่ปุ๊บจะมีชุดสลิงแล้วก็ต่อกับมอเตอร์เป็นตัวกรดูดเข้าไปอีกทีหนึ่งอันนี้ของเดิม
ไม่ต้องตัดไม่ต้องต่อตรงรุ่น
ต้องบอกว่า
น็อตทุกตัว
ตรงรุ่น
ที่นี่เนี่ยผมชอบหนึ่งอย่างเวลาเราทำรถเนี่ยเขาจะจอดรถแล้วเรานั่งดูในห้องใช่ไหม
อืมอืม นั่งดูได้เลยครับ
เออแล้วเวลาเราเราแบบสงสัยอะผมมาสงสัยมากว่าหลักการทำงานของประตูดูดมันทำไง
อืม
ก็เลยเดินมาถามช่างครับเขาก็จะแนะนำว่าอ๋อพี่มันก็จะมีมอเตอร์สายมาตรงนี้
ครับ อืม
ปิดไปมันก็จะหนีบเข้า
อ่า
เข้าใจแล้วเวลาเขารื้อรถเราเนี่ยหลายคนกลัวครับว่าแบบเฮ้ยรถใหม่ๆป้ายแดงเอาไปให้เขารื้อทำไม
ใช่ อ่า
แต่พอเรามาเห็นว่าเอ้ยหลักการรื้อของเขาเนี่ยคือเขาเรียบร้อย
ครับ
สะอาดแล้วก็แบบ ช่างเนี่ยก็คือต้องมีความรู้
ครับ
เพราะที่นี่ผมดูในในเพจทำมาเยอะมาก
ครับ อ่าเยอะมากเยอะมากเหมือนขนมผมเลยอะเอาขาดอะ
อันนี้อันนี้เล่าดิขิงนะ
เอออวดเฉยๆครับ <laughs> โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูลำโพงเดิมๆด้วย
อันนี้คืนครับ
original เฮ้ยรถสามล้านเขาแถมยังไงมาให้พี่บอส
อ๋อ
เดี๋ยวพาไปดู <laughs> พาไปดูพาไปดูเลยอ่ะนี่ครับเป็นลำโพงที่ถอดมาจากรถพี่บอสนะครับ
อายเลยอะ อายเลย โอ้
เห็นไหมโอ้โหเบาไหม
เฮ้ย
โอ้โหเบามากเบามากเห็นไหม
เบามากอะเนี่ย นี่รถสามล้านกว่า
ใช่ให้โอ้โหแล้วดูดูแม่เหล็กข้างหลังพี่บอสอยู่ตรงไหนไม่มีมันเบามากแล้วดู อันนี้ของ Focal เห็นไหมตัวมันใหญ่แล้วจับน้ำหนักดูครับ
โอ้แตกต่างมาก
มันต่างกันเยอะมากต่างกันเยอะมาก
สามเท่าน่าจะได้
ใช่เบามาก
คืออันนี้เนี่ย โอ้สามเท่าน่าจะได้นี่ขนาดนี้เล็กกว่านะ
ใช่จริงๆ ใช่จริงๆแค่ไม่ต้องฟังนะผมว่าก็คิดว่าอันนี้มันเพราะกว่าอยู่แล้วแหละ
มันต้องแน่นกว่า
ใช่อันนี้ด้านหน้าเขาจะเป็นกลวยกระดาษธรรมดา
คือตรงไหนครับ
เนี่ยตรงนี้ครับ
อ๋อตรงนี้คือกระดาษ
ใช่ อันนี้จะเป็นโพลีเลย แบบดีคือแล้วก็ขอบเป็นยางด้วยข้อดีคืออะไรรู้ไหมครับพอเบสมันออกครับมันจะกระชับมันจะยืดหยุ่นกระชับได้ดีกว่า
อ๋อ อืม อ๋ออันนี้มันจะยับยับ
อ่าใช่ใช่
อืม
นะแบบนี้
อ๋อเออเป็นกระดาษ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
แบบนี้เลย อันนี้ให้รู้ความรู้ลูกค้าไม่รู้ว่าเฮ้ยทำไมรถเสียงไม่ดีสามล้านกว่า ใช่ไหม
อ๋อถ้าเปลี่ยนผมอ๋อผมเปลี่ยนคู่นี้ไป
อ่า ใช่ใช่เป็น Focal เอ หนึ่งทำไมถึงเป็น Focal Focal ครับ มิติเสียงเขาจะให้เป็นออกใสๆ
อืม
นะครับ เนื้อเสียงกีตาร์นี่ถ้าฟังกีตาร์จะเม็ดจะเป็นเม็ดละเอียดเลย
อ
เออืเนื้อร้องนี่แบบสายกิ๊กเหมือนเรานั่งฟังอยู่แบบโอ้โหข้างหน้าอย่างนี้เลย
ม อืม
เกินไปไหม
<laughs> โอเคโอเค ไม่ไม่แต่ว่าเมื่อกี้ได้ลองฟังนะครับ
ได้
ดีจริง ดีพอที่จะทำให้เราแบบตัดสินใจเลือกได้เลยว่าความแตกต่างเป็นยังไง
อ่าก็คือยอมลองเสียงเงินเลยต้องเอา
ยอมเสียเงินเลย
โอเคครับพี่บอสเดี๋ยวตอนติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวมาต่อกันครับพี่บอส
อ๋อเดี๋ยวเรามาลองฟัง
ได้ว่าเปลี่ยนจอไปแล้วใส่ลำโพงไปแล้วโอ้โหชีวิตเปลี่ยนไปขนาดไหน
อ่า <laughs> กล้องเนี่ยมันสำคัญมากตอนจะจอดเพราะว่าเวลาคนเพิ่งหัด
ใช่
ไม่ใช่เพิ่งหัดเพิ่งได้รถใหม่
อืมอืม
เวลาจะเข้าซองอะไรเงี้ยมันมีความแบบ
กะไม่ถูกไงมันยังไม่ชินรถอ่ะใช่ไหมล่ะกลัว
กลัว ล่าสุดผมไปทานข้าวครับแล้วก็จอดลงจากรถมาเดินมาดูหน้ารถห่างขนาดนี้
<laughs> แต่ก็ยังไม่กล้าเข้าอีก
ไม่กล้าเข้าไปห่างขนาดนี้แบบ
เออ
บอกแฟนว่าเออเอาไปติดดีกว่าใช่ก็เลยมาที่นี่เลย
safe ดีกว่า ได้เลยครับไปเดี๋ยวเราไปดูหลังติดตั้งเสร็จแล้วเป็นไงครับพี่วัดครับ
ได้ครับ
สวัสดีครับพี่วัดนี่ติดตั้งเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมพาไปชมนะว่าในรถการใช้งานยังไง
โอ้ ได้เลย
พี่วัดโอเคเดี๋ยวเชิญเลยนะครับเลยครับพี่วัดนี่หน้าจอหลักนะครับเราใส่ไป้แล้วเห็นไหม
โอ ดูดูแบบเต็มขึ้นเยอะเลย
ใช่แล้วมันจะเหมือนตรงรุ่นด้วยเป็นไง
โอ้พอดีเป๊ะไม่มีแบบหลอกตาด้วย
ใช่มันเหมือน original เลยเนาะเหมือนมาเลย
เออผมเห็นบางที่ที่เขาติดกันมันจะนูนๆออกมา
มันจะดูออกมาแบบจอใหญ่ใช่แต่นี้มันดู
ผมว่ามันขี้เหร่
fix
ใช่
เออแต่ที่ดูออกมาคือบางทีอาจจะได้จอที่ใหญ่ขึ้น
ผมว่าไม่ไม่ค่อย
แต่ผมว่า
work มันบังมันดู
มันไม่ค่อยลงตัวเนาะ
มันล้นมันล้น
เออใช่เอาเลยมาแปะไว้ครับ
เออ เอออันนี้โอเคเลยอ่ะ
โอเคครับมา
อันนี้แถมแถมติดฟิล์มให้ด้วย
ใช่แถมติดฟิล์มด้วยอันนี้เราติดกล้องรอบคันครับเรามาดูกันเลยแอปเข้าตรงนี้ครับพี่
อ๋อ อ
อ่าเราเลือืกทรี
ม
ดี ครับมันจะมีรอบคันอย่างนี้เลยเห็นไหมเห็นด้านข้างตรงนี้
โอ้โห อ่าอ่าอ่านี่
เห็นเหลี่ยมตรงนี้อ่าหมุนได้รอบคันนะครับแบบนี้ดูข้างบนก็ได้แบบนี้นะครับ
อ่าเนี่ย
ปึ๊บเราจะมีมุมด้านหน้าต่อมาครับด้านหน้าเห็นไหมครับจะเห็น
เดี๋ยวนี่
ใช่มันจะปรับได้สามแบบมุม
คุณ
Bird Eye View ครับ
อ่ากดปุ่มเดิม
แล้วก็ด้านหน้าเป็น Face Eye ใช่ ดูเป็นกว้างๆแบบนี้
ไอ้พวกนี้ก็คือมันจะบันทึกตอนเราขับด้วย
ใช่ ใช่ครับบันทึกด้วยครับ
เยี่ยมเลย
ปึ๊บ
อ่า
อ่ะจะขึ้นสีแดงนี้เดี๋ยวค่อยกลับมาดูครับ
อ่า อันนี้
คือจอสามารถใส่ซิมเชื่อมต่อ
อ่า
Wi-Fi ได้นะครับแล้วพร้อม ยู เอส บี ที่สามารถเล่นเพลงได้อีกสามช่องเลยซิมช่องนี้ครับ
ครับ
อ่าเผื่อเรา
เป็นซิมเน็ต
ซิมเน็ตเราจะได้ไม่ต้องแชร์ hotspot ไป
โอ้เยี่ยมเลย
นะอย่างนี้ได้เลยนะครับตอนนี้ผมเชื่อม
อ๋ อ
Wi-Fi อยู่
อืมอืมอืม
อ่านะครับ
อ๋ออ๋อดีว่ะ
อ่าไงล่ะ
เออเออเข้าท่า
ต่อมาปุ๊บอ่ะต่อครับเป็นมุมด้านข้างครับอ่าแต่ที่เป็นไฮไลท์คือเวลาเข้าเกียร์ถอยครับเส้นมันเลี้ยวตามด้วยนะ
อ่า อ่ะลองเลย
ลองเลยครับ
ปึ๊บนี่คือเราเข้าเกียร์ถอยแล้วผมหมุนอ๋อ
อ่าครับ นี่เฮ้ยบอกด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเลี้ยวเข้าช่องนี้นะ
อ๋อไอไอตรงนี้คือตัวรถ
ใช่อันนี้คือคือตัวรถอันนี้คือแนวแนวใช่รัศมีรถจะไปใช่ครับ
ส่วนสีเหลืองนี่คือรัศมีที่รถจะไปอ๋อเดี๋ยวเราบิดไปนี้
สีแดงนี่คือสามสิบเซนว่ามันห่างจากตัวรถอีกสามสิบเซนติเมตรอ่าจะได้กะถูกเฮ้ยหนึ่งไม้บรรทัดมันประมาณไหนวะ
อ๋อ เออเออดูได้แบบดูง่ายขึ้นเยอะเลย
ใช่อันนี้บอกด้วยเห็นไหม
อันนี้คือหัวจะไปทางนี้
ใช่
ตรงไหมอันนี้แบบทีเด็ดเลยเวลา
แต่อยู่ที่ว่าเราจะเชื่อหรือเปล่านะ
ด้วยสายตาเราบางทีเราไม่เชื่อ
ใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วค่อนข้างแม่น
แม่นแม่นนะครับแม่นครับแม่น
อ่าเพราะว่าก่อนเมื่อกี้ผมแอบเห็นว่าก่อนที่จะทำเนี่ยจะมีเหมือนกับเป็นผ้าที่มาปู
อืม ใช่เราต้องจูนก่อนครับ
อ๋อเรียกว่าจูน
มาถึงเลนมันจะสเปะสปะเลยเราต้องจูนให้ซ้ายกับขวามัน
อ๋อ
balance กัน ด้วยนะครับด้านหน้าด้านหลัง
อ๋อเออ อันนี้คือเป็นแอป
ใช่เป็นแอปของเขาเลยนี่ Data System นะครับ
อืม
อ่านี่ด้านข้างนี่พอหักนี่เรามุมด้านข้างนะหักล้อครับ
เอออันนี้ล้อล้อล้อเอ้ยอ่า
อ่าล้อล้อจะเลี้ยวด้วยอ่า
เอ้ยโหมันชัดมาก
แล้วก็บอกนี่ด้วยนี่ก็ยังเลี้ยวเหมือนเดิมอ่าเห็นไหม
อ่าอ่าอ่า
เวลาเราเทียบฟุตบาทเห็นไหม
เอ้ยอันนี้ก็คือรัศมีประตูปะ
ใช่
เออเยี่ยมเลยไอ้ปัญหาเนี่ยมันบางทีจอดเทียบฟุตบาทแบบเอ้ยพอระยะประตูปะวะอย่างเงี้ย
ใช่ใช่บางทีมันโอ้มันจะเบียดเกินจะโดนล้อหรือเปล่าวะเห็นไหม
อ๋อ เออ
อันนี้เราเห็นเส้นยันขอบกระเบื้องอ่ะนี่เห็นปะเห็นยันเส้นเนี้ยเส้นยาแนวอ่ะ
อ่าอ่าเออเออ อ๋อ่
อา
โอ้เฮ้ยอันอันนี้คุ้มคุ้มค่านะ
แล้วก็ด้านขวาเหมือนกันครับ
อ๋อ
อืม
เพราะบางทีถ้าเกิดไปเทียบไม่ดีเนี่ยคือคูดไปทีนี่เสียเวลาเป็นอาทิตย์
ใช่ล้อโดนตลอด
เออ
ล้ออันดับแรกเลยแต่ถ้าถ้าโดนล้อก็ยังใช้ต่อได้แต่สีนี่เจ็บช้ำตลอดเลย
เอ้ยแล้วเราดูกล้องหน้า
ไปดูข้างหน้านี่นี่ไอ้นี่ครับ <laughs> แต่มุมต่ำแล้วนะครับ โอเคส่วนต่อมาครับเป็นมุมกล้องด้านข้างเนี่ยแหละครับอ่าอันนี้จะส่องล้อเราปรับมุมได้แบบนี้จะให้
<laughs> อ๋อ อ๋อ ก็คือกดปุ่มเดิม
ใช่ปุ่มเดิมนี่จะส่องไปด้านหลังก็ได้นะครับอันนี้คือด้านหน้าสองข้าง
อื
ล้อนะครับแล้วก็แบบหน้าแบบกว้างเฮ้ยหรือ
ม โอ้โหสุดยอดนี้
ถ้ามีอุบัติเหตุ
อืม
กดถ่ายรูปไปได้เลย
รูปนี้จะถูกบันทึกไว้ในเมม
บันทึกไว้อยู่ในเมม
อ๋
ละออกไปดูครับอยู่ตรงไหน
อ
File Manager ครับ
อ่า
ยู เอส บี ครับ
Camera Photo
Photo นี่ ถ้าไปดูในคอมมันก็จะขยายเข้ามาทีละเดียว
อ๋อ ก็จะเป็นภาพวาย
ใช่ใช่
อ๋อ
อ่าสี่มุมเลย
โอ้เยี่ยมเลย
ใช่
ก็คือเผื่อไม่จำเป็นต้องอุบัติเหตุเกิดเราอยากบันทึกภาพอะไรนะขณะนั้นไว้
อืม ใช่ครับเฮ้ยสมมติเห็นรถสวยจังเลยคันนี้ก็กด
อ๋อ อ่า
ได้เลยนะครับ
เอออันนี้อันนี้ก็เป็นอีกฟังก์ชันที่ติดมา
อ่าต่อมาแล้วดูไฟล์วิดีโอครับอ่ะคาเมล่าครับ
อันนี้คือถ้าเปิดในคอมจะเป็น Y
ใช่เราเลือกได้ครับมันจะมาเป็นสี่มุมเลยเมื่อกี้ก่อนหน้านี้
อ๋อ มีคนยืนอยู่
ใช่กอได้ครับกอกอดูได้อ่ะหายไปแล้ว
อันนี้คือเราสามารถดูแบบ real time เลย
อืมใช่ครับ
ไม่ต้องไปเสียบคอมเสียบอะไร
ไม่ต้องไปเสียบดูในใน
ในกรณีกรณีฉุกเฉินต้องการดูด่วนๆอ๋อเฮ้ยโหอันนี้ถือว่าคุ้มค่ามาก
ใช่ดูเดี๋ยวนั้น ได้เลย นะ อนาคตไม่ต้องติดกล้องให้แบบเกะกะแล้วครับ
ใช่ใช่
อันนี้ติดตรงนี้ได้เลย
คือ อันนี้ผมคิดเองนะสำหรับตัวเลือกบางคนที่จะไปติดกล้องหน้ารถเนี่ย
อืม ใช่ใช่ใช่
ตัวละแปดเก้าพันเนี่ย
ใช่นั่นก็เกือบหมื่นแล้วนะ
มา AutoLife Tech ติดจอติดอันนี้ประหยัดไปอีก
ใช่ ใช่มัน
ใช้งานได้ดีกว่า
ใช่เราดู
เออ
YouTube ได้ด้วยนะ
เออ
เออทำอยู่นี่
ไหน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 ดู YouTube ยังไง
มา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 ปึ๊บอันนี้เราจบเรื่องกล้องรอบคันแล้วนะครับ
เออถือว่าโอเคสิบเต็มสิบเลย
โอเคมา YouTube
เฮ้ยเสียงดีขึ้นแอบนิดนึงได้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยคันนี้เนี่ยลำโพงคู่หน้าเนี่ยเปลี่ยนมากับที่เราตอนต้น
อ่ะ อืม เปลี่ยน ใช่พี่วัดไปลองไปลอง
อ่าตอนต้นเนี่ย
test ฟังกันมาแล้วใช่ไหมถึงเอารุ่นนี้
ใช่ ถือถือว่าเสียงเนี่ยใส
อืม
ใสขึ้นเยอะ
ครับ
แตกต่างจากเดิมเนี่ยค่อนข้างแบบชัดเจนมาก
ครับ
จากที่แรกเสียงมันจะแบบยังยังยังอั้นอั้น
มันมันอมอมอยู่ใช่ไหมมันอมอมอยู่
อ่า ใช่พอ คุณน็อตเนี่ยให้ดูเปรียบเทียบเนี่ยเรารู้เลยว่าเอ้ยโอ้โหลำโพงที่ติดรถมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ
ครับ ทำไมมันกรุบกุ๊กขนาดนี้วะเนี่ย่
มันใช แล้วพอเปลี่ยนมาเนี่ยเสียงค่อนข้างที่จะใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย
ใช่ใสขึ้นใสขึ้นมา mid bass กระชับขึ้นเยอะ
เออ จอนี่ก็ถือว่าชัดมากอันนี้ก็อยู่ที่เน็ตด้วยถูกไหมครับ
นะครับ ใช่ อยู่ที่เน็ตด้วยครับอันนี้เป็นเราเปิดเป็นพันแปดสิบ พี ครับ
ก็คือเต็มเลย
ใช่ สุดแล้ว
อ๋อสเปคของจอนี้คือยังไงครับ
นี่แล้ว จอคือเป็นแรมแปดคันนี้เป็นตัวท็อปเลยของ Data System คือแรงสุดแล้ว
อ๋อ อืม
บนโลกที่จะมีอยู่ตอนนี้อันนี้คือเร็วสุดแล้วนะ
<laughs> แรงสุดในพื้นพิภพณขณะนี้
ใช่ ใช่แล้วก็มันจะสามารถดูสองจอได้ครับ
อ่า สองจอคือเผื่อดูแมป
ใช่เผื่อดู map
อ๋
เรากด split screen ได้เลื่อนลงมาครับวิธีใช้คือกดสี่เหลี่ยมครับ
อ
กดค้างครับ มันจะขึ้นเห็นไหมครับ Black Ear
อ่า
อ่าปึ๊บแต่ไม่มี Google Map ใช่ไหมเราไปกดเลื่อนมาครับติดก่อน
อ่า
นี่หน้านี้ดู YouTube
เจ๋งเลย
เห็นไหมโอ้โห
โอ้โหเยี่ยมเลย
ชีวิตง่ายขึ้นเยอะแล้วจอที่สำคัญมี เอช ดี เอ็ม ไอ เอาครับต่อขึ้นจอหลังข้างหลังก็ดูได้อ่าดูพร้อมกันได้เลย
อืม อ๋อ ก็คือเป็นความบันเทิงบนรถเวลาวิ่งต่างจังหวัดยาวๆเนี่ย
ใช่ ใช่ลูกร้องเงี้ยเปิดเลยโคโค่เมลอนไปจัดไปเลย
<laughs> จัดไปอ๋อ
ดึกครับ ใช่ ไม่ต้องเอื้อมไปกดข้างหลังไงครับเราควบคุมข้างหน้าได้เลย
เอ้ยโอ้โหโอเคเลยเพราะฉะนั้นฟังก์ชันค่อนข้างเหมือนกับแท็บเล็ตหนึ่งอัน
ใช่แต่ย้ายมาอยู่ในรถ
เอามาไว้ในรถอ่าแล้วก็
ใช่
มันมี option เสริมที่ดีกว่าแท็บเล็ตก็คือมันเชื่อมเป็นส่วนหนึ่งของรถอ่ามันทำให้เรากับการขับรถเนี่ยค่อนข้างเพลิน
ต้อง ใช่ใช่ครับใช่ไม่เบื่อแหละดู YouTube ได้
ไม่เบื่อ เอ่อด้วยความที่จริงๆมันเป็นรถตู้เนี่ยมันค่อนข้างเดินทางไกลบ่อย
ใช่ คือน่ะมันคงน้อยเนาะที่คนจะขับคนเดียวครับเออใช่ไหมกันไปกับครอบครัวหลักๆเพิ่ม entertainment
ๆใช่ เออ ใช่วันนี้ที่ที่มาติดมาทำใช้คำว่าทำที่นี่ผมว่าค่อนข้างประทับใจแล้วก็
ครับ ขอบคุณครับ
โอเคมากที่แบบว่าแนะนำให้เหมาะสม
อืม อืม
อ่าไปหลายๆที่หรือไปที่อื่นอย่างรถคันอื่นที่ผมไปเนี่ยบางที่ก็จะแบบยัดอย่างเดียว
ครับ เออยัดเยียดเนาะ
เออยัดเยียด <laughs> เราก็แบบอันนี้ผมไม่จำเป็นไม่ได้อยากได้เออแต่พอมาที่นี่นะครับต้องบอกว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยค่อนข้างอธิบายดีเข้าใจ
อืม ครับ
อย่างเรื่องเครื่องเสียงก็ไม่ได้แบบต้องจัดเต็มก็บอกเออให้ผมลองคู่หน้าดูก่อน
ดูก่อนใช่
อ้าวถ้าชอบมาเติมทีหลัง
อ่า
อ่าอย่างจอเนี่ยก็จะมีสเปคหลายแบบนะครับ
อืมใช่ครับ
ราคาก็ลดหลั่นกันไปตามตามสิ่งที่เราต้องการอย่างผมผมบอกเลยว่าผมต้องการจอแรงๆเพราะว่า
ใช่ ใช่ จบ ครบสุดเลย
เพราะว่าอยากดูเวลาขับจะได้ไม่เบื่อก็เลยเป็นตัวนี้แต่ราคาก็ไม่ได้สูงเวอร์
อืม อืม
เมื่อเทียบกับหลายๆเจ้าไปเทียบก่อนได้เลย
ได้เลยครับ
ค่อนข้างที่จะแบบโอเคเลย
ผมว่าผมราคาดีอยู่นะ
ดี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 หรือเปล่าไม่รู้นะผมมาไกลมาก
อ่ามาจากไหนครับเนี่ยพี่น็อต
<laughs> อ่ะ โอ้โหพระรามสองอะครับ
โอ้คนละฝั่งเลย
เสียทางด่วนสองต่อ
โอ้ไปกลับนี่ร้อยโลนะผมว่าเพราะเราสองเนี่ยมีร้อยโล
มีมี มีไปกลับมีร้อยโล
ใช่
แล้วก็มาตั้งแต่เช้าวันนี้
ครับกลับซะโอ้โหนี่กี่โมงแล้วเนี่ย
ตอน ตอนนี้สองทุ่ม
สอง
<laughs> แต่จะคุ้มค่าคุ้มค่าแต่ว่า
ช่างไม่ได้ช่างไม่ได้ทำช้านะครับ
ช่างผมบอกเลยว่าช่างทำให้ผมประมาณประมาณหกคน
ใช่
แยกกันทำเลยติดฟิล์มติดจอติดลำโพงแต่ด้วยความที่งานเนี่ยเขาค่อนข้างละเอียด
อืม ครับ
แล้วก็เราดูตลอดห้องที่เอ่อคนจะมานั่งรอกับรถเนี่ยครับอยู่ตรงข้ามกันเลยเราจะเห็นว่าเขาทำอะไรอยู่กับรถเราไม่มีอู้ไม่มีอะไรก็คือทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่แต่ว่าทางคุณน็อตเองก็แจ้งแล้วว่ามันน่าจะเสร็จประมาณ
อืม ครับ อืม ครับ
ทุ่มหนึ่งนะพี่ทุ่มสองทุ่มก็
ครับ
ต้องดูหน้างานอีกที
ครับ
ถ้าเรารีบก็อาจจะต้องกลับบ้านก่อนแต่ว่าถ้าเกิดรอได้ก็อย่างผมเนี่ยไกลกลับไม่ได้ก็เลยต้องรอ
ครับ ได้ครับอีกอย่างหนึ่ง
อืม
ประตูดูดที่เราติดไป
อ๋อเยี่ยมประตูดูด
โอ้ เป็นไงครับชอบไหม
เมื่อกี้ลองดูแล้ว
อืม
ค่อนข้างที่จะแบบสะดวกขึ้นเยอะ
อืม
ที่สำคัญมากกว่าสะดวกคือเท่
เฮ้ยหล่อไงเดินปิดแบบไม่รู้ว่าปิดหรือเปล่าอ่ะ
<laughs> แบบ แบบสมมติลงร้านข้าวอย่างเงี้ยนะปิดไปเออพี่ครับพี่ครับประตู
อ่าอ่าอ่า ประตูยังไม่ปิดอ่าไม่สนิทหรือเปล่า
อ่า เอ้ยไม่ใช่ครับเดี๋ยวมันดูด <laughs>
เดี๋ยว ขิงมากขิงมากเลย
ผมผมว่าอันนี้โอเคเลย
โอเค
โอเคแบบเออมันต้องบอกว่าปัญหาของ Alphard เนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องของการปิดประตูต้องใช้ความแรงต้องดันให้แรงถึงจะ
ใช่
ถึงจะปิด
รถมันคันใหญ่อะลมมันดันนะครับ
ใช่มันจะแตกต่างกับรถเก๋งมากรถเก๋งก็ดันเบาๆมันก็ปิดแต่ต้องแรงหน่อยซึ่งบางทีเนี่ยเราไม่ชิน
อืม อ่า อืม
อ่าเพิ่งมาขับครั้งแรกไม่ชินเราก็ต้องแบบเปิดปิดใหม่อ่ามันก็เป็นความไม่สะดวกของชีวิตอย่างหนึ่งเวลาแดดร้อนๆหรือฝนตกเนี่ยมันก็จะหงุดหงิดอันนี้จบ
ไปกลับมาปิดใหม่ปิดใหม่ใหม่ครับ ใช่ใช่ ใช่ จบเลยครับ
อ่า
นิดหน่อยครับเจ็บนิดหน่อยแต่ก็โอเค
ใช่เอออันนี้ดีอันนี้
โอเคครับพี่วัดรบกวนช่วยเชิญชวนแบบใครที่ยังลังเลนะมาติด
อ๋อ
AutoLift Tech หน่อยผมรู้
เอ่อผมต้องบอกว่าที่ Auto Tech เนี่ย
ครับ
เอ่อบริการดีที่เนี่ยสะอาดสะอ้านครับแล้วก็พนักงานเนี่ยที่ผมชอบมากก็คือเขาเนี่ยเอ่อเข้าใจในรถเราจริงๆ
อืม
ว่ารถเราเนี่ยต้องทำตรงไหนจับตรงไหนแล้วก็เอ่อเข้าใจในตัวลูกค้าว่าต้องการอะไรไม่ได้ตะบี้ตะบันยัด จะขายอย่างเดียวไม่ใช่ที่นี่จะแนะนำอธิบายก่อนถ้าเราชอบเราค่อยทำอ่าแล้วก็ใครที่กำลังลังเลหรือสงสัยนะครับไม่ต้องกลัวเลยมาที่นี่จบ เพราะว่าผมเนี่ยมาแบบเพิ่งซื้อรถได้ประมาณห้าวันเองนะ
เออไม่กี่วันใช่ที่คุยกัน
<laughs> ใช่ก็คือมาได้เลยเพราะว่าค่อนข้างมั่นใจในการรื้อและการใส่ประกอบครับไม่ต้องกังวลรับประกันว่าที่นี่เยี่ยม
อืม บอกเราลื้อยันซุปเปอร์คาร์ครับไม่ต้องห่วงครับเราลื้อมาหมดแล้ว
ใช่ หรือยันถ้าเกิดใครได้มาเนี่ยจะเห็นหรือไปดูรีวิวในเพจได้นะครับก็จะมีแบบซุปเปอร์คาร์เยอะมากอย่างที่ผมมาวันนี้ก็จะมีจอดอยู่ประมาณสามสี่คันแล้วก็วนเข้ามาเรื่อยๆ
อืม
อืมเพราะฉะนั้นรถอย่างเราเนี่ยอย่างอย่างทั่วไปเนี่ยรับประกันว่าเนี้ยบงานเนี้ยบแน่นอนถอดใส่นี่คือเหมือนช่างจากศูนย์มาทำให้เองเลย
ครับผม
อ่าและสำหรับใครที่ขับ Alphard อยู่นะครับไม่ต้องลังเลลองมาดูที่นี่ก่อนครับแล้วก็ฝาก
อืม
Auto Life Tech นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่ๆทุกคนเป็นกำลังใจครับทุกคนที่นี่ตั้งใจทำงานมาก
ครับ
ผมเองก็เดี๋ยวรีบเอามือถือแฟนมือถือลูกมากดให้เลย
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> อย่าลืมอย่าลืมกดอย่าลืมกด
โอเค